ว้าว น่าทานสุดๆเลยค่ะทุกคน ผัดดอกหอมใส่อกไก่ของเราค่ะ กับข้าวบ้านๆ สีสันน่าทานมากๆค่ะทุกคน ผัดร้อนๆ หอมๆ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวง่ายๆอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดผักนะคะ วันนี้เป็นผัดดอกหอมค่ะ ใส่อกไก่ เมนูง่ายๆนะคะ เมนูแซ่บๆ อร่อยๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงแล้วก็วิธีทำผัดดอกหอมกันเลยค่ะ วันนี้เราเตรียมวัตถุดิบไว้เหมือนทุกครั้งค่ะ วัตถุดิบอันดับแรกที่เราใช้นั่นก็คืออกไก่นะคะ พี่ตุ๊กใช้อยู่ที่สองชิ้นค่ะ ก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบต่อมานะคะ ก็จะเป็นดอกหอมค่ะ ดอกหอมแล้วก็ใช้ตามชอบนะคะ พี่ตุ๊กใช้อยู่ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ หรือสามกรัมนะคะทุกคน แบบง่ายๆเลยนะคะ กระเทียมก็โขลกไว้เรียบร้อยค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ พี่ตุ๊กใช้แทนน้ำปลาเลยนะคะ วันนี้ไม่ใส่น้ำปลาค่ะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยพี่ตุ๊กใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงถัดมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ พี่ตุ๊กใช้อยู่ที่สองช้อนชานะคะ หวานตามชอบเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผงนัวหนึ่งช้อนชานะคะ ใครที่ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถัดมาก็จะเป็นพริกไทยป่นนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้เทออกไว้นะคะ ก็ตามชอบค่ะทุกคน กะเอาค่ะ ค่ะ เครื่องปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำอันดับแรกก่อนเลยนะคะ พี่ตุ๊กก็จะหั่นดอกหอมก่อนค่ะ ซอยดอกหอมก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้หั่นไว้ค่ะ ก็จะมาหั่นให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่าเราใช้ปริมาณกะเอาประมาณหนึ่งนิ้วค่ะทุกคน ยาวตามชอบนะคะ เราก็จะหั่นไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวนำไปล้างนะคะ เรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ต่อมาแล้วก็ใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดค่ะ ผัดกระเทียมของเราให้หอมนะคะทุกคน เราก็ดูเอานะคะว่าถ้าได้ที่แล้วเราค่อยใส่อกไก่หรือเนื้อไก่ลงไปนะคะ เราก็มองเอาค่ะ เหลืองได้ที่เราก็เอาอกไก่ลงมาผัดต่อเลยค่ะ เราก็จะผัดอกไก่ให้สุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ อกไก่เราก็เริ่มสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะปรุงเครื่องไปก่อนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะผัดดอกหอมก่อนก็ได้ค่ะ แต่ส่วนของพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กจะผัดดอกหอมก่อนนะคะ ผัดดอกหอมให้เขามีความกรุบกรอบก่อนค่ะ ถึงจะปรุงเครื่องนะคะ เอาละค่ะทุกคนเราก็เอาดอกหอมลงมาผัดต่อเลยค่ะ เทลงไปหมดเลยค่ะ วันนี้ผัดดอกหอมกระทะใหญ่อีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เขามีความสุขนะคะทุกคน เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทะไหม้ค่ะทุกคน ใครจะปิดฝาไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่ให้ดอกหอมเขาสุกค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กจะไม่ให้ดอกหอมเขาสุกมากนะคะ ให้เขาสุกแบบกรุบๆกรอบๆค่ะ จะทานอร่อยค่ะ สำหรับคนที่ฟันดีนะคะ แล้วก็มาเริ่มปรุงเครื่องเลยค่ะ พี่ตุ๊กก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ ถัดมาก็ซอสฝาเขียวค่ะ ต่อมาก็น้ำมันหอยค่ะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผัดนะคะ ให้เข้าเครื่องกันค่ะ แล้วก็รอให้ดอกหอมเขาสุกอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาใส่พริกไทยเลยค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแบบง่ายๆค่ะทุกคน ผัดดอกหอมใส่อกไก่ของเราค่ะ เราก็เตรียมปิดแก๊สได้เลยค่ะทุกคน เรามาตักเสิร์ฟตักใส่จานกันเลยค่ะ ว้าว น่าทานสุดๆเลยค่ะทุกคน ผัดดอกหอมใส่อกไก่ของเราค่ะ กับข้าวบ้านๆ สีสันน่าทานมากๆค่ะทุกคน ผัดร้อนๆ หอมๆ เราก็ตักใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ เมนูง่ายๆกับข้าวของเราวันนี้ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบ คลิปนี้ก็ลองทำทานดูนะคะทำได้ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะที่มารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจพี่ตุ๊กนะคะแต่ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ก่อนใครๆค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ